สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับที่ช่อง On the Road ทั่วไทย วันนี้เราอยู่ที่ทางหลวงชนบท หมายเลขนพ4022 บริเวณอำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ จุดมุ่งหมายของเราวันนี้ก็คือ วัดเขาช่องชาด ซึ่งอยู่ที่อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุบล ขอโทษทีครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ คือภูเขาด้านหน้าของเรานี้นะครับ ซึ่งก็คือที่ตั้งของวัดเขาช่องชาด ในส่วนของการเดินทางมาที่วัดเขาช่องชาดนะครับ ถ้าหากว่าเราเดินทางมาจาก กรุงเทพมหานครนะครับ ก็ใช้ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข2นะครับ มิตรภาพ เมื่อผ่านตัวอำเภอ ตัวจังหวัดขอนแก่นมานะครับ มาถึงทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2109 ให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับ เพื่อ มุ่งหน้ามายังอำเภอ อุบลรัตน์นะครับ ก็ใช้ระยะทางจาก ทางแยก ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข2เข้ามาอีกประมาณ 70 กิโลเมตรนะครับ ก็จะถึง วัดเขาช่องชาดนะครับ สภาพถนนนะครับ ตอนที่เราขึ้นเขานี่ครับ ก็จะเป็นถนนแคบๆนะครับ รถ ใหญ่นะครับ รถบรรทุกหรือรถ10ล้อนี่ครับ ไม่อนุญาตให้ขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าเป็นถนนแคบแล้วก็สูงชันนะครับ นี่ครับ ก็ดูตามภาพนี่เลยนะครับ สูงชันไม่พอก็คดเคี้ยวด้วยนะครับ จะขึ้นได้เฉพาะรถที่เป็นรถเล็กๆนะครับ รถกระบะหรือรถปิกอัพขึ้นมาได้นะครับ สำหรับประวัติวัดเขาช่องชาดนะครับ เริ่มก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2520 เป็นสำนักสงฆ์เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันก็คือพระอาจารย์บุญมีธนาจาโล วัดเขาช่องชาดเองนะครับ ตั้งอยู่บริเวณสันเขาภูพานคำ เขตอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำ กินบริเวณ พื้นที่จังหวัดอยู่ 3 จังหวัดด้วยกันนะครับ ก็คือจังหวัดอุดรธานี จังหวัดอำนาจเจริญ และก็ จังหวัดขอนแก่นนะครับ สภาพโดยทั่วไปก็จะเป็นป่าไม้เบญจพรรณนะครับ มี ทั้งป่าไม้ แล้วก็มีสัตว์ป่าเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ซึ่งบริเวณด้านบนเอง ก็จะมี ทิวทัศน์ให้เราได้ชมได้มองกันนะครับ ซึ่งมีทิวทัศน์ที่สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมทัศนียภาพด้านบนกันนะครับ โดยบริเวณด้าน บนนี้ก็ จะมองเห็น อาณาเขตของ 3 จังหวัดด้วยกันนะครับ ก็คือ อุดร หนองบัวลำพูและ ขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวยังไงเราไปติดตามชมกันนะครับว่า ทิวทัศน์ทัศนียภาพด้านบนจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ สภาพบริเวณวัด จะมีอะไรให้เราชมบ้างนะครับ อย่างที่เราเห็นตรงนี้ก็จะเป็นพระใหญ่นะครับ หรือที่เรียกว่าพระใหญ่เขาช่องชาตินะครับ มีการวางศิลาฤกษ์ไปเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม ปี 2549 นะครับ ด้วยงบประมาณก่อสร้างประมาณ 10 ล้านบาทนะครับ ปัจจุบันก็ยัง ก่อสร้างไม่แล้วเสร็จนะครับเนี่ยครับ สภาพถือว่า สวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันก่อนนะครับ แล้วก็จะพาเพื่อนขึ้นไปชม ทัศนียภาพด้านบนกันนะครับ ยังไงก็ไปติดตามชมพร้อมกันนะครับ นี่นะครับ พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ เป็นพระพุทธรูปที่สวยงามมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นป้าย วัดเขาช่องชาตินะครับ ด้านบนนี้ก็จะเป็นจุดที่เราจะขึ้นไปชมวิว ทิวทัศน์ของ 3 จังหวัดกันนะครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปด้านบนกันนะครับ ช่วงที่เรามานี่ก็เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ที่วัดก็จะมีการทำบุญกันนะครับ มีการทอดกฐินนะครับ มีเสียงเพลงดังมากครับ เราก็เลยต้องเก็บเสียงไว้นะครับ ไม่เปิดเสียงเนื่องจากมีเสียงเพลง ดังรบกวนนะครับ บริเวณด้านบนก่อนที่จะขึ้นถึงจุดชมวิวนะครับ ก็จะมี พระพุทธรูปปางต่างๆนะครับ ให้เราได้สักการะไหว้กันนะครับ บริเวณทางขึ้นนี่ก็จะเป็น หินนะครับ แต่ก็มีการแบบ โรยปูนไว้บ้างบางส่วนนะครับ เป็นทางเดินขึ้นมานะครับ ก็สะดวกสบายนะครับ นี่ครับวิวที่เรามองพระพุทธรูป พระใหญ่นะครับ บริเวณจากด้านบนนะครับ ก็มีสวยงามมากนะครับ ด้านบนนี้ก็จะมีพระพุทธรูป องค์ใหญ่อีกรูปหนึ่งนะครับ ผาสามแผ่นดิน เขาช่องชาดอำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด เช็คอินนะครับ เป็นจุด checkpoint ให้เรามาเซลฟี่ถ่ายรูปได้นะครับ เดี๋ยวเราไป ไหว้พระองค์ใหญ่ด้านบนกันนะครับ โดยพระพุทธรูป องค์นี้ครับเป็น พระพุทธรูปที่หันหน้าไปทางตัว อำเภอโนนสังนะครับ จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ นี่ครับถ้าเกิดเราหันหน้าไป ออกไปยัง หน้าผานะครับ ด้านซ้ายมือของเราก็คือจะมองเห็น บริเวณ จังหวัดขอนแก่นนะครับ หรือบริเวณเขื่อนอุบลรัตน์ ส่วนด้านขวามือของเราก็คืออำเภอโนนสังนะครับ เราก็จะมองเห็นในตัว อำเภอหนองบัวลำภูได้นะครับ ด้านหน้าของเรา ที่เห็นไกลๆนู้นนะครับ ก็คือ อุทยานแห่งชาติ อะไรนะภูเขียวนะครับ ไม่แน่ใจนะครับ ผมจำไม่ได้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับ สภาพตรงนี้เป็นหน้าผานะครับ สูงมากเลยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นตัวอำเภอโนนสังนะครับ ที่เห็นอยู่ไกลๆตรงนู้นนะครับ คือ เป็นถนนนะครับที่เราขึ้นมานะครับ ที่จะเห็น เป็นใสๆนะครับ จะมีรถเล็กๆตรงนั้นวิ่งขึ้นมานะครับ คือ เป็น ถนนที่แบบบังคับขึ้นเขาโดยตรงเลยนะครับ แบบ ก็คือไม่ได้มีอ้อมเขาหรือว่าอะไรทำให้มันถนนมัน เขาเรียกว่าอะไรครับ ความชันมันน้อยลงนะครับ คือความชันขึ้นก็ขึ้นเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นด้านล่างบริเวณหน้าผานะครับ สูงมากเลย น่ากลัวนะครับ ที่เรามาก็เป็นหน้าแล้งนะครับ คือสภาพทั่วไปก็คือจะแห้งนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าหากว่ามาในหน้า หนาวหรือว่ามาหน้าฝนนะครับ ตรงนี้ก็จะเขียวชอุ่มนะครับ แล้วก็ทิวทัศน์สวยงามอากาศเย็นนะครับ นี่ขนาดเรามาหน้าร้อนด้านบนก็ยังเย็นอยู่เลยนะครับ นี่ครับสภาพโดยทั่วไป เพื่อนท่านไหนนะครับ ที่มีโอกาส แวะมาทางนี้ ก็ลองมาแวะนะครับ ทำบุญแล้วก็มา ชมวิวทิวทัศน์ของ3จังหวัด ด้านบนนี้ได้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆเดิน ดูรอบๆนะครับ ต้องบอกเลยนะครับ เสียวมากครับ ตอนนี้ผมขาผมก็สั่นนะครับ เนื่องจากว่าผมเป็นคนกลัวความสูงนะครับ แต่ใจมันก็อยากจะดูนะครับ นี่ครับ ส่วนมากนะครับ มีนักท่องเที่ยวนะครับ ที่มาชอบนั่งอยู่บริเวณ ปลายๆตรงนี้แหละครับ แล้วก็ถ่ายรูปกันนะครับ นะครับ พาเพื่อนมาชมทิวทัศน์ 3 จังหวัดนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ มีโอกาสต้องแวะเข้ามา ทำบุญแล้วก็มาชมวิวให้ได้นะครับ ถือว่าเป็นที่เที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ ที่สวยงามนะครับ ก็เดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลงไปปิดทองแล้วก็ ทำบุญพระป่า กฐินด้านล่างนะครับ ไหว้พระเป็นสิริมงคลนะครับ ก่อนที่เราจะเดินทางไปยัง ที่อื่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ